ยี่สิบหก วันกับการทำกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเลยสักบาท เชอมาแล้ว ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดกำไร สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมไม่ต้องลงทุนเลยสักบาท แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ แนะนำว่าให้ดูคลิปนี้ให้จบซะก่อน ถ้าทุกคนได้ดูคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ในอาร์ตพอร์ตแตกเนี่ย ได้แชร์เกี่ยวกับการเทรดที่เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาท วันนี้เชอก็เลยทำบ้างค่ะ ซึ่งเชอก็ไม่ได้มาทำ challenge ปั้นพอร์ตนะคะ แต่ว่าเชอจะมารีวิวโบรกเกอร์คร่าวๆให้ได้ฟังกันค่ะ ว่ามันดียังไงหรือว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง เผื่อใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเขาไม่ได้จ้างเชอให้รีวิวค่ะ อันนี้คือเสียงจากผู้ใช้งานจริง มาค่ะ เริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครเลยก็แล้วกัน ต้องบอกกันนะคะว่าโบรกเกอร์นี้ใช้เวลาในการสมัครแล้วก็การยืนยันตัวตนเนี่ยไม่ได้นานเลย แต่บางคนก็อาจจะงงๆนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนนั่นเอง อย่างแรกนะคะ ในหน้านี้ให้เราทำการลงทะเบียนเบื้องต้นก่อน หลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้รับอีเมลที่เป็น ไอ ดี เอช เอฟ ค่ะ ให้เราทำการล็อกอินเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงการยืนยันตัวตนด้วยค่ะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับโบรกเกอร์เจ้าอื่นๆ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทำการรออนุมัติค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใช้เวลาไม่ได้นานเลย ของเชอร์เนี่ยเราประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ยืนยันตัวตนผ่านแล้วค่ะ แต่มันยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะ คุณจะต้องทำการสมัคร Account เพื่อที่จะทำการเข้าไปเทรดอีกขั้นตอนหนึ่งนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะให้ทุกคนเข้าไปที่หน้าหลักค่ะ แล้วให้สังเกตตรงนี้นะคะ ที่มันเขียนว่าเปิดบัญชีซื้อขาย ซี เอฟ ดี ค่ะ ให้ทำการกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกบัญชีระดับไมโครค่ะ ถามว่าทำไมต้องเลือกอันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมันสายฟรี ซึ่งมันจะได้โบนัสมาแค่ สามสิบห้า เหรียญ ดังนั้นนะคะ การที่เราจะเทรดด้วยขนาดพอร์ตที่น้อยๆเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้ขนาดพอร์ตที่มีเลเวลเลทน้อยที่สุด เพื่อป้องกันการสูญเสียให้ได้มากที่สุดนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการกรอกข้อมูลให้ถูกต้องค่ะ พอได้บัญชีมาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำการเลือกรับโบนัสกันด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้พอร์ตฟรีๆ สามสิบห้า เหรียญมาเทรดกันนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะมันมีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้ โดยปกติแล้วนะคะ การรับโบนัสฟรีเนี่ยสำหรับลูกค้าใหม่ สามารถรับได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปกติของทุกที่ที่มีการแจกโบนัส แต่มันก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ที่เกี่ยวกับการเทรด รวมไปถึงของการถอนกำไรจากโบนัสฟรี สามสิบห้า เหรียญอันนี้นะคะ ก็คือคุณจะต้องทำการเทรดโดยที่จะต้องมีการสะสมจำนวนหลอตให้ครบ สอง lot standard ใช่ค่ะ สอง lot standard ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเชอจะอธิบายให้ฟังค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตารางแสดงขนาด lot size ค่ะ ซึ่งเงื่อนไขอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าคุณจะต้องทำให้ได้ครบ สอง หลอตถึงจะทำการถอนกำไรออกมาได้ เชอก็เลยลองออกไม้ test ไม้แรกค่ะ โดยออกไปที่ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง ประเด็นคือมันถูกสวน หนึ่งร้อย จุด แต่ว่าลบ หนึ่ง เหรียญ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ พอร์ตไมโครเนี่ย ถ้าออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันจะต้องสวน หนึ่งพัน จุด ถึงจะลบ หนึ่ง เหรียญ ตอนนั้นก็คืองงเหมือนกันว่าทำไมถึงลบเท่ากับพอร์ต standard ต้องบอกก่อนนะคะว่ากรณีนี้เท่ากับว่าถ้าเชอเล่นไม้ละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วถ้าถูกสวน หนึ่งพัน จุด เชอก็จะลบ สิบ เหรียญ แต่ถ้ามันสวน สามพันห้าร้อย จุด เชอก็จะลบ สามสิบห้า เหรียญ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือถ้ามันถูกสวน หนึ่งพัน จุด เชอจะออกเพิ่มอีกหนึ่งไม้ หลังจากนั้นนะคะ มันก็ถูกสวนไปอีก หนึ่งพัน จุด ก็จะลบ สามสิบ เหรียญ เท่ากับว่าพอร์ตเชอเนี่ยเกือบแตก หรือไม่ก็แตกไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันเหลืออยู่แค่ ห้า เหรียญ หรืออีกกรณีหนึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าการที่ออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันน้อยเกินไป ขอออกไม้ใหญ่กว่านี้ได้ไหม ก็ ก็ทำได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงคูณสองคูณสามขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้อาจจะต้องใช้ประสบการณ์รวมไปถึงของการอยู่ในตลาด Forex นี้นานหน่อยค่ะ อาจจะต้องมีแผนหนึ่ง แผนสอง สำรองไว้ด้วยนะคะ ในกรณีที่ไม้ของเราติดลบ ซึ่งสำหรับมือใหม่อาจจะต้องมีการศึกษาหรือว่าทำการทดลองเทรดพอร์ต demo ไปก่อน อีกอย่างนะคะที่รู้สึกขัดใจเชอเลยก็คือในเรื่องของการสวิงราคาค่ะ มันค่อนข้างที่จะสวิง ซึ่งการเก็บ หนึ่งร้อย จุดเนี่ย ถ้าปิดผิดจังหวะคือไม่ถึง หนึ่งร้อย จุดนะคะ ถามว่าลองตั้ง ที พี ไหม เคยลองค่ะ แต่พอได้ปิดเนี่ย แล้วมาดูอีกทีคือได้มาแค่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ มันก็เลยเป็นที่มาของการไม่ตั้ง ที พี ในคลิปนี้นั่นเอง ในส่วนของเรื่อง spread นะคะ อาจจะค่อนข้างที่จะกว้างนิดหน่อยค่ะ อยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ pip แล้วก็การออกไม้ การออกออเดอร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะ delay กว่าปกตินิดหน่อย ทีนี้นะคะ เชอจะพาทุกคนไปดู History กันค่ะว่าที่เชอเทรดเนี่ยเป็นในรูปแบบไหน ซึ่งรูปแบบการเทรดครั้งนี้นะคะ เชอจะเล่นแบบเก็บสั้นๆค่ะ หนึ่งร้อย จุด โดยที่จะหาจุดเข้าออเดอร์ใน Time Frame หนึ่ง นาที รวมไปถึงการดูทิศทางแนวโน้มของราคาด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ในช่วงแรกเนี่ย พอร์ตของเชอจะเป็นสีฟ้าล้วนเลย แต่ก็จะมีช่วงหลังๆนะคะ ที่มีการปิดเสียบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ก็จะมีการออกไม้แก้ด้วยนะคะ ก็เลยได้จำนวนหลอตที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการแก้ไม้ในลักษณะของการออกไม้ใหญ่มากๆเนี่ย อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในการเทรดมาก่อน ซึ่งมันอาจจะต้องมีการรีบคิดแล้วก็รีบทำทันที ทีนี้นะคะเราจะมาต่อกันเรื่องของการถอนกำไรกันดีกว่าค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะเราจะต้องทำการถอนเงินออกจาก Account ของเราก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเงินมันก็จะเข้าไปอยู่ใน wallet ของเรา พอทีนี้นะคะเราก็จะทำการถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารได้นั่นเอง ส่วนเรื่องระยะเวลาในการรอเงินเข้าธนาคารของเรานะคะ ถ้าดูคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วของในอาร์ตพอร์ตแตกเนี่ย เขาจะถอนในช่วงเวลากลางวันแล้วก็เป็นวันธรรมดาค่ะ มันก็เลยได้ไว แต่ของเชอนะคะ ลองถอนคืนวันศุกร์ดู ก็นั่นแหละค่ะ ตามนั้นเลยคือติดเสาร์อาทิตย์ พอวันจันทร์นะคะ ช่วงสายๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากโบรกเกอร์เนี่ยโทรติดต่อมาหา สอบถามข้อมูลเบื้องต้นค่ะว่าคุณชื่ออะไร อยู่ที่ไหน แล้วก็เทรดคู่เงินอะไรเป็นหลักค่ะ หลังจากนั้นนะคะไม่นานประมาณไม่เกินชั่วโมงเนี่ย เงินก็เข้าบัญชี สรุปแล้วนะคะโบรกเกอร์นี้ก็คือให้ฟรี สามสิบห้า เหรียญ แล้วก็สามารถถอนกำไรได้จริงๆ แต่ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ลองไปสมัครดูค่ะ ผลเป็นยังไงอย่าลืมมาเล่าให้เชอฟังด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง
それちょっとだけちょうだい、
แต่ถ้าคุณอยากเสี่ยงก็เข้ามา
一口だけちょうだいなんて、あまりにも都合良すぎじゃないの。飽きちゃったらいらない、残しちゃったらごめんなさいって、君のせいかしら。